อันนี้คืออะไร ต้มยำปลาคัง
มีเงินไหมอ่ะ
ทำไมวะ
คังไม่ใช่ตัง
อ๋อต้มยำปลาตัง
คังคัง
อ่ะรู้จักคังไหม
ไม่
คังคืออะไร
กระปุกออมสิน
เห็นไหม
อะไรนะ
กระปุกออมสินค่ะ
อ๋อสายสาร
สายสาร
คืออะไรนะ
กระปุกออมสิน
คังอะนะ
ภาษาอีสานนะนะ
ใช่
คังอ่ะ
คำคำเดียวเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่คลังไม่ใช่คัง
คังเนี่ย
คัง ไม่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ได้พากต่ออีก
มาพี่นนท์พี่กุ้งตักให้เอามาถ้วยถ้วยพี่
กุ้งกุ้ง
พี่นนท์ส่งถ้วยมา ปลาดุกฟูอร่อยมาก
อ่า
หลังจากได้ชิมแล้ว
มันไหมมันแบบเลี่ยนอะไรอย่างงี้มีไหมแบบ
กรอบ
กรอบ
อืมกรอบ
กินแล้วแบบไม่ไม่ไม่มีน้ำมันฉ่ำในคอไม่มี
ใช่
อ่า
สุดเลย ต้องลองนะคะ
เขาทอดแบบสลัดน้ำมัน
ทอดแบบสลัดน้ำมัน คือทอดไปแล้วเต้นไปด้วย
มานั่งมานั่งข้างตากล้องเนี่ย กินเก่งเลยกู
กินไปกดดันไป
อ่ะเดี๋ยวกินทอดมันแล้วบอกนะ
โอ้โหนี่ลองกินทอดมันอีก
เออ ได้
ขอค่าตัว
ได้ค่าตัวแล้ว
ให้แพงกว่ายาย
อันนี้
ช่วยเพิ่มหน่อยแบบรีวิวทำคนเดียวแล้ว
อันนี้กินแบบอ่ายังไม่ใส่น้ำจิ้ม
อ่าอ่าเป็นไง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 
อืมไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย
ถ้าเทียบกับคลองวัน
รสชาติ
โอเคไหมเคยกินของ
รสชาติได้แล้วอืมแล้วก็แป้งน้อยแป้งน้อย
แป้งน้อย เที่ยวคลองวานหมายถึงไงนะที่ทอดมัน
มีแต่คนบอกว่าเออมีแต่คนบอกทอดมันปลากรายของวานอร่อย
อร่อย
อ่า
ไม่เคยกินเหมือนกัน
อ่ะเราจะกินพี่ตุ้ยกินไอ้นี่ไปยังทอดมันไปยัง
ยังครับ
อ่าต้องลองต้องลอง อาจจะไม่ต้องไปไกลถึงคลองวานแล้ว มาที่แก่งกระจานก็พอ ครัวตาน้อยนะครับ แก่งกระจาน
ครัวบ้านตาน้อย
ครัวบ้านตาน้อย
ลองครับลองลองอร่อยครับ แต่ว่ามันอร่อยคนละอย่าง
อ่า
ทอดมันนี่ถ้าเกิดจะมันให้อร่อยคือมันขึ้นอยู่กับพริกแกงที่เขาผสม
อ่า
รสชาติของพริกแกง
แต่ว่าพริกแกงที่นี่กับคลองวานไม่เหมือนกัน
คนละอย่างครับพริกแกงเพชรเอ้ยพริกแกงเพชรบุรีนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
ตุ้ยรู้เปล่าที่พูดไปเดี๋ยวนนท์ไปตัดออกแล้วไปพากทีหลังเสียงมันได้อัดเสียงอยู่แล้ว
พี่แนนกินไงให้อร่อยอะกุ้งอ่ะ
กุ้งมา
อ่ะ
กุ้งไหม
ไม่ได้แล้วต้อง
แค่ไม่ถ่ายก็อร่อยแล้วกำลังอร่อยอยู่
พี่พี่แนนต้องพีชีพอ่ะนึกออกไหม
กินเอง
พี่แนนต้องพีชีพ
ไม่เอา
เฮ้ยมัน
จริงเหรอ
เนี่ยครับ
ต้องกินยังไงอ่ะ ต้องกินยังไงอะคะโอ้ยดูสิ เนื้อแบบหืมเห็นมันไหมคะนี่แน่เห็นไหมหืมร้อนอ่ะ <laughs> ไม่กล้ากิน คือจับยังร้อนเลยแล้วถ้ามันเข้าปากอ่ะ
ตะกี้มุกต้องเข้าไปแล้วก็แบบอืมอย่างเงี้ยแล้วนะ
เดี๋ยวต้องเก็บอาการด้วยนะ
เออ
เฮ้ยร้อนนี่ดีกว่า
อืม
ไม่ใช่น้ำ
เนื้อเด้งเนื้อเด้งเนี่ยโชว์เนื้อหน่อยพี่เนี่ย
อืม
มันต้องตัดไอ้นี่ราดก่อนเปล่า ตักซอสราดก่อน
โอ้วิ่งกุ้งวิ่ง
กุ้งกระโดด
อุ้ยโดน โดนไหม
อ๋อ
คือแล้วนี่คือมะกรูด
ไม่ได้ต้องมุมต้องมุมนี้พี่ต้องมุมกล้องกล้องถ่ายมา มันจะขาว มันมืด
กุ้งถ่ายเห็นแต่คุณนนท์นะ
กดยังอ่ะ
กดไว้อยู่แล้ว เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมเห็นไหม
จอดำอ่ะ
ฮะอ๋อ
standby
เอายัง
ทั้งตัวเลยเหรอ อ๋อ
แดกทั้ง
หนึ่งสองสาม
เนี่ยฮะกุ้งอะไรนะ เดี๋ยว กุ้งกุ้งสด อ่ะ กุ้งสด สดแล้วขาวไหมขาว ขาว
ดูดิ
ขาว
กุ้งแช่น้ำปลาไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ้าว ไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้กิน
มันกระโดดกระโดดไปหมดแล้ว
มาตอนไหนวะเนี่ย
อ่ะกุ้งถือไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีด้วยเหรอ
มันโดดหนีระหว่างทางหมดแล้ว
เอาไม่เห็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กุ้งถ่ายนี่กุ้งถ่ายนี่อันนี้คืออะไรนะ กุ้งสด กุ้งสด
ใช่
กระโดดไปหมด
กระโดดไปหมดแล้วเที่ยจะหาไหมวะ
กดที่ไลค์กดที่ไลค์
แอร์เมื่อไหร่
สดมากเลย เหมือนมันมีชีวิต
อ่า
อ้าวเหรอ ไม่เห็นเลยนะ
อันนี้กุ้งซอสมะขามนะ อ่า เดี๋ยวดูใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็มีกล้อง
นี่นี่
หลบไม่ถูกเลยกู
ที่เด็ดอยู่ที่นี่นะ ซอส กินซอส ที่ถูก <laughs> ที่ถูกต้องนะ เวลากินกุ้งซอสมะขามครับให้กินซอส รู้หรือยัง กุ้งเนี่ย ทิ้ง เออ
อ้าวเหรอ ขอได้ไหม
อ่ามามามากินกุ้งกินกุ้ง สดแค่ไหนอะ
มันเยอะมันเยอะ
ดูดิดูดิดูเห็นปะ
มันเยิ้มเลยอะ
มันเยิ้มออกตูดอะอะ
ไม่ใช่มันกุ้งนะ
ออกหัวดิ
นี่มันออกตูดเนี่ยนี่หัวนี่ตูดนี่มันเยิ้มออกตูดเห็นไหมบีบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอืมไม่ได้กินว่ะ มันเละอะ
คนดูลุ้นลุ้นกันเลย
มันออกตูดอะนี่นะ
พีชีพพีชีพ
อืมอร่อยอะ อ่า มันเยิ้มเลย แต่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่เหมือนกุ้งอะ
มัน
มันต้องกินซอสตามอีกทีนึง
มันต้องกินซอสตามอีกทีนึงมันไม่ไหวมันมันเยอะ อืม
อันนี้คลิปอาหาร
เยี่ยม
ตลก
พอแล้ว
รีวิวร้านหรือรีวิวร้าน
รีวิวอาหารเลย
นี่เรามาแอบดูครับมีห้องคาราโอเกะด้วย แต่ว่า เห็นไหมอ่าไง เราไม่ได้มีแบบเราไม่ได้ ซื้อเขานะมันก็เลยแบบเขาเลยไม่ให้เข้า แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูอีกทีนะ คาราโอเกะเฮียนี่คาราโอเกะ โอ้โห กี่กล้องอ่ะหนึ่งสองสาม หลายมุมนางแบบนางแบบนางแบบ เศษเล็บ
เปิดครึ่งนึงก่อนพี่แนนให้มันโฟกัสก่อน ถ้าเป็นนะตัดไปอยู่